สวัสดีครับ นี้ ยินดีต้อนรับสู่รายการ DTC ครัวไทยสู่ครัวโลกนะฮะ ผมพิธีกรหมายเลขหนึ่งศิวกรงามขำครับ วันนี้เราจะทำเกี่ยวกับส้มตำกันนะฮะ ส้มตำเป็นอาหารคาวอย่างหนึ่งของประเทศไทยนะฮะ ที่มีความนิยมกันมากที่สุดนะฮะ มีที่มาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ของไทยและและประเทศลาวนะฮะ เอ่อเป็นเป็นอาหารที่ส้มตำนี่เป็นอาหารที่อะไรอะ บอกไงดีว่าแพร่หลายนะฮะ แพร่หลายมากนะฮะในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นไทยจีนฝรั่งม่าเขมรอะไรเงี้ยโอ้โหเขาชอบกินกันใหญ่นะฮะ ยิ่งฝรั่งเนี่ยโอ้โหกินแล้วตัวแดงนะฮะสนุกครับ เราไปดูวิธีการทำกันนะฮะ
สวัสดีค่ะ แล้วช่วงนี้นะคะก็มาพบกับช่วงถ้าไม่ทำก็ไม่ได้กินนะคะ กับข้าวขวัญคนสวยคนนี้นี่เอง วันนี้นะคะเมนูที่เราจะแนะนำกันก็คือส้มตำนะคะ แล้วก็เป็นส้มตำปูปลาร้าด้วย ใครๆหลายคนก็คงจะชอบเมนูนี้กันนะคะ เอาเอาเป็นว่าเราไปรู้จักวัตถุดิบกันก่อนดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้าง แล้วเราก็มาดูวิธีกระบวนการการทำกันเลยดีกว่านะคะ ก็ตอนนี้นะคะเรามีอุปกรณ์เอ้ยเรามีวัตถุดิบครบแล้วเออ อย่างแรกนะคะที่เราจะต้องใช้ก็คือกระเทียมนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ประมาณสามกลีบพอนะคะ นี่สามกลีบ แล้วก็ ตำค่ะ พอให้แหลกพอนะคะ พอมันแหลกเสร็จแล้วเราก็ใส่พริกลงไปนะคะ แล้วแต่ความแล้วแต่ความชอบเลยค่ะว่าชอบเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อยนะคะ แต่นี่ข้าจะใส่ไปประมาณห้าเม็ดพอ ไม่รู้ว่าเผ็ดหรือเปล่า ต่อไป ตำไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องให้ละเอียดมากค่ะ ให้พอแหลกพอนะคะ นี่ประมาณนี้พอ ต่อมานะคะ เราจะใส่ เป็นนี่ค่ะถั่วฝักยาวนะคะ ใส่ลงไปเลย เอาประมาณ ถั่วฝักยาวนี่ต้องล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็หั่นเป็น เออเป็นขนาดพอดี อุ้ยหล่น ก็มะเขือเทศนะคะ
ลงไปก็อย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดี
ให้ใช้เป็นมะเขือเทศราชินีนะคะ
เอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วเสียง
แล้วก็ตามด้วย
ยกออก
ตามปี๊บนะคะ
จากครัวกินกับข้าวเหนียว
ก็ตอนนี้นะคะ
เปรี้ยวแจกไปทั่วกลิ่นหอมยวนยั่ว
ขั้นตอนนี้ก็คือแล้วแต่คนจะชอบคนเขาเรียกอะไรรสตามรสชาติของตามคนที่ชอบเลยค่ะ
หน้าน้ำลายไหล
ว่าจะชอบรสไหนหรือว่ายังไงนะคะ
จดตำราจำส้มตำลาว
ก็ตัวข้าวชอบหวานเผ็ดแล้วก็เปรี้ยวนะ
เอาตำรามา ใครหม่ำเกินอัตราระวังท้อง
ใส่ลงไปเลย สองช้อน
จะพัง ขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่
ก็นี่น้ำปลานะคะ
ไก่ย่างด้วยเป็นไร
ใส่ไปสองช้อนนะ
อร่อยแน่จริง
คลุกไปเรื่อยๆก่อน
ปรุงรสให้แน่นอใส่มะละกอ
และเมื่อเราได้ให้ส่วนผสมครบกันแล้วนะคะก็นี่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะกับส้มตำชนิดก็คือปลาร้านะคะนี่
ลงไป ก็อย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดี
แนะนำให้เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกนะคะหรือว่าใครจะชอบกินเป็นตัวก็ได้แต่ว่าต้องนำไปต้มก่อนนะคะเพื่อสุขลักษณะที่ดีนะคะ
มะเขือเทศหรือส้มเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรี เสร็จ สับแล้วเสียบ
นี่ใส่ลงไปปึ๊บ
ยกออก จากครัว
อ่ะแค่นี้พอ
กินกับข้าวเหนียวเปรี้ยวแจกไปทั่วกลิ่นหอมยวนยั่ว
แล้วคลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากับส่วนผสมเมื่อกี้นะคะ
หน้าน้ำลายไหลจดตำราจำส้มตำลาวเอาตำรามา ใครหม่ำเกินอัตราระวังท้องจะพัง
ต่อมานะคะ
ขอแถมอีกนิด
ให้เราใส่มะละกอนะคะมะละกอนะคะ
แล้วจะติดใจใหญ่
เป็นมะละกอ
ไก่ย่างด้วยเป็นไร
หั่นฝอยนะคะ ก็ควรล้างมะละกอให้สะอาดก่อนที่จะนำมาหั่นอย่างนี้นะคะ
อร่อยแน่จริง
โอเค ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป หมดเลยก็ได้อะ แล้วก็คลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากัน ไม่ต้องตำให้มัน เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้เส้นมะละกอมันแหลกมากนะคะ นี่แนะนำให้เป็นการคลุกให้เข้ากันดีกว่านะ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกให้ต่อไปนี
ต่อมานะคะ เราใส่นี่ค่ะเป็นปู ปูดองนะคะ
้
อย่างแรกนะคะ คือเราต้องแกะอีตัวกระดองนี้ออกก่อนกระดองหอยนี้ออกก่อน
วิธีก็วิเศษเหลือหลาย ไปซื้อมะละกอขนาดของ
ออกก่อนนะ
เหมาะ
แล้วก็
สับสับเฉาะเฉาะ
หักครึ่งหนึ่ง เราจะใส่ไปประมาณ
ไม่ต้องมากมายตำพริก
สำหรับครกนี้ก็ใส่ประมาณ
กับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นไอมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บถ้ามี
สามตัวพอ แกะยากจริง ก่อนจะทำอะไรนะคะ เราควรล้างมือให้สะอาดก่อนค่ะ แล้วนี่ก็ล้างมาแล้วนะ แล้วค่ะก็คลุกให้เข้ากันนะคะ
ปรุงรสให้แน่นอนใส่มะละกอ
แล้วนี่ก็นะคะก็สุดท้ายแล้ว
ลงไปก็อย่าลืมใส่
สำหรับใครนะคะที่ชอบกินกุ้งแห้งด้วยแล้วก็สามารถใส่กุ้งแห้งเข้าไปด้วยได้นะ
กุ้งแห้งป่นของดี มะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วเสียงยกออกจากรัวกินกับข้าวเหนียวเปรี้ยวแจกไปทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหลจดตำราจำส้มตำลาว
เดี๋ยวขอชิมก่อนว่ารสชาติได้ยัง
เอาตำปลามา ใครหม่ำเกินอัตราระวังท้องจะพัง ขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริงเอ่
คิดว่า
ย
ขาดหวานอีกนิดนึง ขอเติมนะคะ
ปรุงรสให้แน่นอนใส่มะละกอ
เป็นอาหารที่ทำง่ายๆนะคะแล้วก็วัตถุดิบหาง่ายด้วยใครอยากทำก็
ลงไป ก็อย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดี
ลองหาซื้อวัตถุดิบทำนะคะไม่ว่าจะเป็น
มะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรี
ส้มตำปูปลาร้าหรือว่าส้มตำผลไม้นะคะสำหรับสาวๆที่ต้องการไดเอทนะคะก็สามารถ
เสร็จ สับแล้วเสียง ยกออก
ทำเมนูนี้กินได้นะคะไม่อ้วนค่ะ
จากรัว กินกับข้าวเหนียว
ข้าว confirm
เปรี้ยวแจกไปทั่วกลิ่นหอมยวนยั่ว
นี่ค่ะแล้วเสร็จแล้วนะเราจับใส่จานค่ะ
หน้าน้ำลายไหลจดตำราจำส้มตำลาวเอาตำปลามา ใครหม่ำเกินอัตราระวังท้องจะพัง ขอแถมอีกนิด
โอ้น่ากินมาก
แล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไร อร่อยแน่จริงเอ้ย
แล้วเราก็โรยลงไปกุ้งแห้งนิดนึงนะเพื่อความน่ากิน
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บ
อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะส้มตำนะ ฝีมือข้าวเองทำง่ายใช่ไหมคะลองไปทำกันดูนะคะถ้าเกิดใครอยากได้เมนูนี้แล้วก็ถ้าเกิดจะอยากสร้างสรรค์เมนูเองก็ลองหาอะไรที่ตัวเองชอบอย่างเช่นผลไม้อย่างเช่นแบบพวกองุ่นสตรอเบอรี่อะไรอย่างงี้ก็สามารถมาทำส้มตำได้เหมือนกันนะคะก็วันนี้ขอบ๊ายบายไปกับเมนูนี้แล้วกันบ๊ายบาย <laughs> เป็นไงบ้างคะคุณพีเมื่อกี้ได้ชิมฝีมือข้าวหรือยัง
โอ้โหผมได้ชิมแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
โอ้โหผมรู้สึกฮะ มันมีพลังงานบางอย่างในส้มตำนะฮะ
มีพลังงานเหรอคะวิญญาณปูหรือเปล่า
ฮะเค็มฮะ
โอ้โห ไม่ได้คราวหน้าต้องปรับปรุงใหม่
อ่า โอเคครับส่วนที่ส้มตำจะไปสู่ครัวโลกได้นะฮะเพราะว่าส้มตำนะฮะสามารถดัดแปลงได้หลายรูปแบบนะอย่างเช่นตำผลไม้อย่างเงี้ยเอาผลไม้มาแทนเส้นมะละกอฮะโอ้โหรสชาตินี่อย่าบอกใครฮะสุดยอดฮะและมีนี่ครับตำซั่ว โอ้โหใส่เส้นขนมจีนนะฮะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยผมบอกว่ามันเด็ดมากฮะ
อันนั้นอันนั้นตำอันนั้นส้มตำหรือว่าอะไรคะนั่นน่ะ
เออ ป่ามันส้มตำมาส้มตำมาส้มตำ
อ๋อนึกว่าคนขายส้มตำนะคะ
มัน มันอร่อยเกินไปครับแบบโอ้โหบรรยายไม่ถูกนะฮะโอเคฮะ
โอเคค่ะ ก็ ไหนๆก็ถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะเราต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะคะ
โอเคครับ มีอะไรบ้างครับ
มีผลิตภัณฑ์ปรุงอาหารค่ะตาสามแม่คู่หัวป่านะคะไข่เจียวธรรมดามายัง
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
แล้วก็ แล้วก็ต่อมานะคะคือปลาสลิดบางบ่อนะคะบางบ่อก็ไม่ใช่ปลาสลิดค่ะและผู้สนับ
อ้าวแล้วมันเป็นอะไรกันเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะก็ไม่ใช่ปลาสลิด
โอโอเคครับโอเคครับ
โอเคนะคะแล้วก็ตอนสุดแล้วก็สุดท้ายนะคะหมู่บ้านสบายแลนด์ค่ะเพื่อความความสุขอยู่ที่บ้านความรำคาญอยู่ที่มึง
ก็เพราะพวกเรามาทำกันไงครับ
แล้วก็สุดท้ายนะคะขอขอบคุณนะคะผู้คนนะคะที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะรายการของเรานี้เป็นเทปแรกเนาะแล้วก็อาจจะเป็นเทปเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ควรเป็นเทปเทปสุดท้ายนะฮะ
น่าจะประมาณนั้นนะคะนะคะณจุดๆนี้นะคะเดี๋ยวเราขอไปตำส้มตำที่เหลือกินก่อนนะ
ณจุดนี้ ผมไม่ได้รับปากอีกแล้วครับณจุดนี้
โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ครับ
When I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing,
เย้กระเด็นถึงนี่แล้วค่ะคุณปู
นี่ไง
just the
ไม่ไม่
ขายของมาแล้วตามให้
way you are.
ต้องดูท่ากู
And when you smile, the whole world stops and
ช้อนยังยาวทำอย่างเงี้ย
ขอบคุณ
stares for a while.
อยากไปอะค่ะ
'Cause girl, you're amazing, just the way you are.
พิธีกรทำเอง
ก่อนทำเองนะ
ไม่ได้ ไม่ก็หนูทำงาน
The way you are. Girl, you're
ไหนดูดิ
amazing, just the way you are.
นี่ก่อนเคยช่วยเขา ตามมาก่อน
When I see your face, there's not a thing that I would change.
ผมว่าละเอียดแล้วแหละเพราะมันใส่ กระเป๋า
'Cause you're amazing, just